สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ เดือนมีนาคม เราจะมาดูกันในเรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ กับคนใกล้ตัว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคม และ ผลการทำนายนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ซึ่งอาจจะตรงกับคุณหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในปีที่ต่างกันเดือนที่ต่างกัน การดำเนินชีวิตแล้วสิ่งที่จะส่งผลกระทบให้คุณก็อาจจะไม่ใกล้เคียงกับที่ผู้จัดได้พูดถึง แต่ถ้าว่าคุณอยู่ใน ช่วงเวลาที่ว่าคุณจะต้องมีการ ลงทุนร่วมหุ้นกับใคร หรือว่าการที่คุณจะ ไปเริ่มงานใหม่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคุณ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้คุณจะได้คำตอบ กรณีว่า ถ้าคุณคิดที่จะไปเริ่มงานกับ คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณ นะคนที่ดูดีดูเก่งมีความสามารถเลย แล้วก็มีฐานะการเงินที่ดีมีหน้ามีตา แต่ว่า มีบางสิ่งที่ไพ่ต้องการย้ำเตือนกับคุณ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย อันนี้เราจะพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน จะเป็นไพ่7ใบ แถวบน ที่เดี๋ยวผู้จัดต้องการให้ ท่านผู้ชมเนี่ยดูตามไปด้วยกัน สิ่งที่คุณ ได้เริ่มทำหรือว่าคุณมีแผนการที่จะ ลงทุนร่วมหุ้นกับ เพื่อนเก่าหรือว่า เจ้านายหรือว่า คนที่เขาเข้ามาชักชวนคุณนะ ทีนี้ในเหตุการณ์นี้ก็มีบางสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนคุณ ถึงสิ่งที่คุณจะต้องระวัง นั่นก็คือไพ่ เด็กถือเหรียญแล้วก็ไพ่ อัศวินถือเหรียญ ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องตรวจสอบในเรื่องผลประโยชน์ เรื่องการ ป้องกันตัวเองที่จะไม่ให้เสียเปรียบทั้งในเรื่อง การข้อตกลงนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเอกสารสัญญาที่จะเกิดขึ้น หรือการที่คุณจะได้ รู้เห็นหรือว่าป้องกันตัวคุณเอง จากคนที่จะมาเอาเปรียบ เพราะ มีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบที่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกตัดสินใจที่จะไปร่วมงานกับคนคนนี้ สิ่งที่คุณจะได้รับนั่นก็คือ ไพ่ เก้าดาบ แล้วก็ไพ่ The Strength แล้วก็ไพ่ อัศวินถือเหรียญ การที่คุณได้ลองไปเริ่มงานกับคนคนนี้ คุณจะได้เห็นแหละว่า ความ ขี้เหนียว นะ ความ เห็นแก่ได้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบว่า อันเนี้ยมันเป็นความเคยชินของเขาไปละ นะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าเป็น อีกฝ่ายหนึ่งที่คุณจะไปร่วมงานด้วย อันนี้เนี่ยคุณจะต้องตรวจสอบ แล้วก็ระวังพฤติกรรมไอ้เรื่องเหล่านี้ที่จะมาทำลายความสัมพันธ์ กรณีว่าอันนี้เป็นเพื่อนคุณ หรือถ้าไม่ใช่เพื่อนคุณอาจจะเป็นคนที่เข้ามาชักชวนคุณ ซึ่งคุณอาจแรก ๆ คุณอาจจะภูมิใจนะเหมือนกับว่า เออเขาเลือกคุณ เหมือนเขาไว้ใจคุณเขาให้เกียรติคุณ แต่เอาจริง ๆอะ เป็นสถานการณ์ที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีงานทำหรือว่า มีสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยนะ และถ้าเกิดว่ามีใครมาชวนคุณไป ให้ไปร่วมทำงานกับเขา แล้วคุณต้องออกจากที่เก่า หรือว่าจะต้องเสียงานที่เก่า อันเนี้ยไพ่ก็บอกได้เลยว่าเขาอยากให้คุณ อยู่ตรงนั้นไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะสิ่งที่คุณตัดสินใจเนี่ย คุณจะต้องไปเจอปัญหาอะไรมากมายแล้วไพ่ที่บอกว่าคุณเนี่ย จะเสียเปรียบแล้วจะไปกันไม่รอดนี่นะ ก็คือไพ่ ราชินีถือไม้เท้า ไพ่ The Strength บวกกับไพ่เก้าดาบ อันเนี้ยเป็นสถานการณ์ที่ว่าคุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคนคนนี้ ไพ่ราชินีถือไม้เท้ากับ Strength ก็หมายความว่าคุณน่ะจะถูกกดขี่ข่มเหง ในเรื่องการที่ว่าคุณจะได้ทำงานร่วมกับคนคนนี้ ไม่ว่า เรื่องนิดๆหน่อยๆ เวลาที่เขา ปฏิบัติกับคุณนะ เขาจะลืมความเป็นเพื่อนไปเลย เขาจะลืม เหตุผลครั้งแรกอะที่ว่าทำไมเขาต้องการที่จะเลือกคุณมา เพื่อลงทุนหรือว่าทำอะไรร่วมกับเขาอะนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นธุรกิจที่เขาทำอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตอน มาติดต่อคุณเนี่ยก็จะพูดอีกน้ำเสียงหนึ่ง แต่พอคุณได้ทำแล้วเนี่ยนะ ก็จะเป็นอีกน้ำเสียงหนึ่ง เป็นมนุษย์สองเสียงนะ พูดดีก็ได้ เดี๋ยวพูดเวลาร้ายนี่ร้ายลืมตัวเลย ควีนถือไม้เท้ากับ Strength คุณ จะเสียเปรียบ ต่อให้ คุณพยายามที่จะประคับประคอง พยายามที่จะเข้าใจถึง ธุรกิจตัวนี้ ถึง นิสัยของคนร่วมงาน แต่ยังไงแล้วเนี่ย มันก็ต้องเป็นอะไรที่ทั้งสองฝ่ายต้องปรับนะ แต่ ในเหตุการณ์นี้คุณจะถูก ควบคุม คุณจะหมดอำนาจเลย คนคนนี้แบบว่า เขาใช้อำนาจในทางที่ผิดเลย การที่เลือกคุณมาร่วมงานเนี่ย เหมือนกับว่าเขา หาเหยื่อ หาคนที่แบบว่าหัวอ่อนซื่อนะ เพื่อที่เขาจะได้แบบว่าแสดงฤทธิ์แสดงเดชแล้วก็ทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขา แพลนไว้อะกับการที่เขามองหาคนหัวอ่อนมองหาเหยื่อที่จะมาเอาเปรียบ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ร่วมงานกับเขา ไพ่สี่ดาบ ก็บอกให้คุณน่ะอยู่นิ่งๆหรือต้องถอนตัว นะถ้าเปลี่ยนใจทันก็ให้เปลี่ยนใจแล้วก็ยกเลิกไปเลยเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณจะไปกันไม่รอด เพราะถ้าคุณตัดสินใจปุ๊บ คุณจะต้องกุมขมับเลยกลับมาบ้านเนี่ยคุณจะต้องมีเรื่องปวดหัวกุ้มใจและมานั่งบ่นกับ คนในครอบครัวเลยว่า คุณเจอการกระทำแบบนี้นะกับคนคนนี้ซึ่งแบบ เป็นสิ่งที่คุณนึกไม่ถึงอะแล้วคุณก็ดันหลงเชื่อ คารมหรือว่าหลงเชื่อ การสร้างภาพของเขาอะ อันนี้ก็ ว่าคุณไม่ได้เพราะว่าคนคนนี้เขามีมัญญาเขารู้จักวางตัวแล้วก็ คือเขาทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าทำอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้ ถ้าคุณไปทำกับเขาแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือธาตุแท้นะแล้วสองคุณจะไปไม่รอด กับความเห็นแก่ตัวกับความ คิดเล็กคิดน้อย คิดเรื่องผลประโยชน์ทุกอย่างแล้วก็ทำท่าเหวี่ยงวีนไม่พอใจทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแย่ว่าทุกอย่างเนี่ย คุณเนี่ย ทำงานไม่ได้เรื่องอ่ะไม่ได้ดั่งใจเขาอ่ะทำแทนที่ เขาจะดูตัวเขาเองแต่กลายเป็นว่าเขาจะโยนความผิดมาให้คุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้ก็เขาเป็นมืออาชีพในด้านนี้ ฉะนั้นไพ่ที่บ่งบอกว่า ให้รีบถอนตัวก่อนที่เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจไปร่วมงานกับคนคนนี้สุดท้ายแล้วคุณจะไปไม่รอดต่อให้คุณพยายามแค่ไหนก็ตามต่อให้คุณเป็นคน ง่ายๆอยู่แล้วเนี่ยนะ คุณก็ทนไม่ได้กับคนคนนี้แล้วที่น่าเสียใจนั่นก็คือคนคนนี้คือคนที่ เป็นเพื่อนคุณคนที่คุณเคยรู้จัก คนที่คุณเคยให้ความเคารพนับถือ อันเนี้ยมันทำให้คุณแบบว่ายิ่งเจ็บปวดอะ เจ็บปวดกับการที่ว่าเขาเลือก ที่จะเอาเปรียบคุณเขาเลือกที่จะดึงคุณเข้ามาในเกม เพื่อที่จะ ทำร้ายจิตใจกันเพื่อที่จะ เอาเปรียบในความจริงใจของคุณ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังแล้วก็หลีกเลี่ยง ถ้าเกิดว่าเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาชักชวนคุณ คุณทำอะไรก็ได้ง่ายๆ อยู่กับบ้านไป ไม่ต้อง ไปหลงเชื่อคารมของคนคนนี้ แล้วถ้าคุณไม่เชื่อ เดี๋ยวคุณไปคุณก็จะได้เห็น อันนี้ก็คือในเรื่อง การงานการเงิน คือ คุณทำไปสักพักหนึ่งอะเอางี้ดีกว่า คุณยังไม่ทันจะได้อะไรหรอก คุณต้องรีบถอนตัวออกก่อนเลย และที่สำคัญคนคนนี้ถ้าเขาดึงคุณมาเป็นหุ้นส่วน แล้วคุณไว้ใจไม่ได้มีสัญญา มีพยานอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วอันนี้ก็เหมือนกับเป็นแผนเขาด้วยแหละ ที่เขาเหมือน ทำเป็นว่า เอ้ย ไม่เป็นไรเราคนกันเองอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยคุณจะเดินออกจากตรงนี้ด้วยตัวเปล่าเลย นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังกับการไว้ใจคนในเรื่อง ธุรกิจเรื่องการงาน ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ อันนี้มันก็จะเป็นไปได้ทั้งในด้าน คนใกล้ตัวหรือเพื่อนฝูง แต่ในเหตุการณ์นี้ดูแล้วเนี่ยเหมือนว่า น่าจะเป็น ความสัมพันธ์ ในด้านเพื่อนฝูงมากกว่า เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยที่เราเห็นนั่นก็คือไพ่ห้าเหรียญใช่ไหม มันเป็นสถานการณ์ของ เพื่อนเก่าอะ บวกกับไพ่ หกถ้วย ก็เหมือนกับว่าคนที่เคย ห่างกันไปอะแล้วอยู่ดีๆเขาก็ติดต่อมาหาคุณนะหรือไม่งั้นคุณก็เป็นฝ่ายติดต่อไปหาเขา เพื่อต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเขาก็ชักชวนคุณ มาทำงานร่วมกับเขาหรือ เหมือนกับว่ามันมีผลประโยชน์อะไรที่ต้องพึ่งพากันละกันนะ แต่ในเหตุการณ์เนี้ย พอคุณได้ตัดสินใจที่จะรับงานหรือว่าทำอะไรร่วมกับเขาเนี่ยนะ คุณจะ ได้เห็นธาตุแท้ของเขาอะแล้วก็ การที่เขาปฏิบัติกับคุณนะ แล้วสิ่งที่เขารับปากที่เขาสัญญาในเรื่อง การที่เขาจะให้ค่าตอบแทนหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะ คนคนนี้เนี่ยจะมีเล่ห์เหลี่ยมนะแล้วก็ไม่รักษาคำพูดหรือแม้แต่การที่เขาจะให้คุณอ่ะเขาก็ให้คุณเหมือนแบบว่า ในฐานะแบบลูกจ้างแทบจะเหมือนคน แบบ ขอทานอ่ะ ไม่ได้มองคุณว่าคุณเป็นเพื่อนหรือว่าเป็น คนที่เคยรู้จักกันนะแล้วเขาเนี่ยเรียกคุณมาทำงานหรือไม่งั้นก็คุณน่ะเรียกเขามาทำงาน แล้วคุณปฏิบัติกับเขาอย่างนั้น ก็บอกได้เลยว่า ใครคนใดคนหนึ่งในเหตุการณ์เนี้ยคุณจะสูญเสียความสัมพันธ์ ที่เคยดีที่เคย มีต่อกันที่ว่าจะเอาไว้พึ่งพาอาศัยกัน ตอนนี้เขาก็จะได้เห็นแหละธาตุแท้คุณอะว่าเป็นยังไง ว่าคนที่เคย สมมุติว่าเขาเคยทำดีกับคุณก็หวังอะนะว่าวันหนึ่งเราก็เอาไว้พึ่งพาอาศัยกันเขาไม่เคยคิดอะไรเขาไม่เคยคิดถึงเรื่องผลตอบแทน แต่ที่เวลาคุณเนี่ยนะเวลาคุณเรียกเขาไปหรือเวลาที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือ หรือว่ามาขออาศัยคุณทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ตอนเนี้ยคุณปฏิบัติกับเขาเหมือนกับว่า คุณถือไพ่เหนือกว่าลืมเรื่องความเป็นเพื่อนลืมเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยว่า เราเคยดีต่อกันหรือแม้แต่การที่คุณเคยเอาเปรียบเขาอะนะ เขาให้โอกาสคุณคุณก็ยังจะกลับมาทำไอ้แบบว่า พฤติกรรมแบบเนี้ยไอ้รูปแบบเดิมๆอะ ที่ปฏิบัติกับเพื่อนหรือว่าคนใกล้ตัวเหมือนกับว่า เธอ อยู่คนละชั้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะนั่นก็คือสถานะ ที่คุณจะได้รับถ้าเกิดว่า คุณ ติดต่อหรือว่ารับคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือคนใกล้ตัวก็ตาม สิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือเขาแต่วันหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะมามองหาความช่วยเหลือคุณจะไม่ได้ในแบบที่คุณเคยให้กับเขา แล้วนั่นก็เป็น พลังงานของไพ่สามดาบนะแล้วสิ่งที่เขาปฏิบัติ กับคุณหรือคุณปฏิบัติกับเขาเนี่ยมันจะส่งผลให้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย จะจบหรือว่าจะไปต่อ เพราะว่าถ้าเกิดว่าการที่ใครเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้เคยดีกับคุณแล้วคุณรู้นะว่าเขาเป็นคนใช้ได้ ก็อย่าไปเอาเปรียบเขาเพราะวันข้างหน้าเนี่ยเขาก็อาจจะ ตอบแทนบุญคุณหรือว่าอาจจะช่วยคุณกลับอย่าคิดว่าพอใครโอ้โหต้องการความช่วยเหลือคุณอยู่ในฐานะที่ช่วยเขา คุณก็เอาละโชว์อีโก้แล้วก็ ทำตัวเหมือนกับว่า เขาไม่ใช่เพื่อนคุณอะ ออกอาการความงกความ อะไรอะที่ว่าถ้าฉันทำอะไรให้เธอมันจะต้องมีอันนั้นอันนี้นะ มันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาฉะนั้น The World ก็หมายความว่า สิ่งที่คุณจะต้องระวัง นะรวมถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะจบและไม่ไปต่อก็ได้ ไพ่10ถ้วยเนี่ยก็หมายถึงว่าความสัมพันธ์ตอนเนี้ยถ้ามันดีอยู่แล้วเนี่ยนะ ก็ให้รักษาเอาไว้ นะเพราะว่าพลังงานของไพ่ นั่นน่ะ10ถ้วย คุณ อย่าให้เรื่องผลประโยชน์เรื่องความเห็นแก่ตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาทำลายความสัมพันธ์ แล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่6ถ้วยเนี่ยหมายความว่า ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทีเนี้ยนะคนคนนี้ จะจากคุณไปอย่างถาวรเลยแล้วคุณจะไม่ได้รับโอกาสอีกเลย แม้วันหนึ่งเนี่ยคุณจะกลับมา พูดดีขอความช่วยเหลือหรือว่าอะไรจาก เพื่อนคนนี้ ต่อให้เขารักคุณต่อให้เขาเนี่ย แคร์ความรู้สึกคุณแต่ตอนนี้คุณจะไม่ได้ความรู้สึกเดิมๆ ความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าสิ่งดีๆที่ เขาเคยมีให้คุณ นะ คุณจะไม่ได้รับสิ่งนั้นอีกต่อไปอันนี้ก็คือสถานการณ์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนใกล้ตัวของคุณ ก็เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรที่เราช่วยได้โดยที่เราไม่เดือดร้อนเราก็ช่วยเขา นะแล้วเราก็ดูคนคนนี้ด้วยคนที่เคย อาจจะเป็นไปได้คนคนเนี้ยเคยทำให้คุณเจ็บอะเคยทำให้คุณผิดหวัง แต่คุณก็ยังอยากจะให้โอกาสกันแล้วเดี๋ยวเที่ยวนี้นะคุณก็ดูว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบไหน แต่โอกาสที่จะมาทำร้ายความรู้สึกกันอะมันมีมาก ในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมีนาคม ที่จะถึงนี้ ก็ขอให้คุณนะมีสติในการ ดูคนการไว้ใจคนแล้วการที่คุณจะช่วยเหลือใครเนี่ยคุณก็ต้องดูอ่ะเพราะว่าคนบางคนนะเขาไม่ได้เห็นคุณค่า เขาจำไม่ได้หรอกเวลาคุณช่วยเขาแต่เวลาถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจะมาช่วยคุณเนี่ยโอ้โห เขาจะเรียกร้องแล้วก็ทำเหมือนจ้องหองอ่ะเหมือนคนละอีกฟิลหนึ่งเลยกับเวลาที่เขาเคยมา ขอความช่วยเหลือจากคุณ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วตัวคุณเองก็ควรที่จะเก็บ คลิปวิดีโอนี้ไว้เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ยมันอาจจะกลับเข้ามาทำให้คุณเนี่ย สามารถนึกย้อนออกไปแล้วก็เอาคลิปวิดีโอนี้มาดูว่าคุณจะ ตัดสินใจยังไง จะร่วมงานกับคนคนนี้ไหม มีอะไรบ้างที่คุณจะต้องป้องกัน หรือว่าจะต้องระวังในเรื่องเอกสารสัญญาต่อให้เป็นคนที่ สนิท หรือว่าต่อให้เป็นคนที่เคยรู้จักกันไม่สนิทมากก็ตาม แต่คุณไว้เนื้อเชื่อใจให้เกียรติเขา แต่ครั้งเนี้ยเขาจะทำให้คุณเสียใจแล้วก็ผิดหวัง เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ ทุกการตัดสินใจ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ